ฟังเรื่องผี ฮ่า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 
วันนี้ฟังเรื่องผีขอนำเสนอเรื่อง เสียงเรียกจากห้องร้างในโรงพยาบาลเก่า มิน พยาบาลใหม่เพิ่งเริ่มทำงานในโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง คืนแรกที่เธอเข้ากะดึก ทุกอย่างเงียบสงัด เธอไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจากเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ดังหึ่งหึ่งหึ่งและเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเก่าๆระหว่างเดินตรวจอุปกรณ์และความเรียบร้อย มินเดินผ่านห้องเก็บของเก่าที่ถูกปิดใช้งานไปแล้ว บรรยากาศที่เธอเดินผ่านเย็นยะเยือก ไฟตรงทางเดินอยู่ๆก็กระพริบกระพริบเหมือนพร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ มินเดินไปเรื่อยๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครเรียกชื่อเธอ มิน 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 มินหยุดเดินแล้วหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร แต่เสียงยังคงตามเธอมา เธอก้าวช้าๆ ผ่านไปที่ห้องร้างหมายเลขสามศูนย์ห้า อยู่ๆ ประตูเปิดออก พร้อมกับมีเสียงกระซิบดังขึ้นว่า มิน ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยได้ไหม หัวใจของเธอเต้นแรง เธอผลักประตูเข้าไป พอคิดว่าต้องมีใครแกล้งเธอแน่ๆ บรรยากาศข้างในห้องมืดสนิท มินยกไฟฉายที่นำติดมือมา ขึ้นมาส่องไปรอบๆห้อง เธอเห็นเตียงเก่าๆหนึ่งเตียง และมีผ้าห่มม้วนอยู่ ทันใดนั้นผ้าห่มขยับเหมือนมีใครอยู่ข้างใต้ พร้อมมีเสียงร้องไห้แผ่วๆดังขึ้น และมีมือเย็นเฉียบคว้ามือของเธอ มินตกใจแทบกรีดร้อง แต่พยายามข่มใจไว้ และรีบดึงมือตัวเองกลับมา แต่ด้วยความที่มินเป็นคนไม่กลัวผีสักเท่าไหร่ เธอจึงส่องไฟฉายไปอีกครั้ง ซึ่งก็พบว่าเตียงนั้นว่างเปล่า ไม่มีผ้าห่ม และไม่มีใครอยู่บนเตียง แต่ยังคงมีเสียงกระซิบอยู่ใกล้ๆว่า อย่าทิ้งฉันนะ ฉันกลัว ฉันเหงา มินรีบวิ่งออกจากห้อง และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้รุ่นพี่ พยาบาลที่อยู่เวรด้วยกันฟัง พี่พยาบาลจึงเล่าเรื่องราวของห้องนั้นให้มินฟังคร่าวๆว่า ห้องนั้นเคยเป็นห้องแยกโรคสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อชนิดรุนแรง อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้ป่วยหญิงเป็นโรคติดต่อร้ายแรง เข้ามารักษาตัวและได้เข้าพักที่ห้องแห่งนั้น แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไร อยู่ๆ ผู้ป่วยคนนั้นผูกคอตนเองกับเตียงคนไข้จนเสียชีวิต และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครเข้าไปใช้ห้องนั้นได้อีกเลย จนทำให้ต้องปิดตายห้องนั้นไป และตั้งแต่วันนั้นมา มินก็ไม่เคยเข้าใกล้ห้องร้างนั้นอีก แต่บางคืนที่เธออยู่เวรดึก เธอก็ยังคงได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอดังแว่วๆ อยู่อีกหลายครั้ง
ถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความลี้ลับชวนสยอง จากประสบการณ์จริงใน ฟังเรื่องผี